ท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ วันนี้ก็ ตัดทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับ ช่วงเช้าก็ตัดไปส่งพอดีมีออเดอร์เข้าช่วงเย็นก็ ตัดอีกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปส่ง เน้นตัดสด ตัดแล้วส่งเลยนะครับ จะไม่ค้างไว้ เพื่อที่จะให้ท่อนพันธุ์มันสดจนถึงมือ คนซื้อนะครับ วันนี้ก็สั่งมีลูกค้าท่านหนึ่งสั่งมา 50 ท่อนนะครับ ผมก็แถมไปอีกนะเป็นน่าจะ60 กว่าท่อน โอเค อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ เป็นอ้อย คั้นน้ำ นะควันได้นะครับ <coughs> ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์เดิมนะครับ 0863152145 สอบถามปรึกษาได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ก็มีโทร ก็มีแอดไลน์สอบถามกันมาทุกวันนะครับ 3-4 คนก็จะซื้อสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปรึกษาได้ถามได้ว่ามันเป็นแบบไหน มันเป็นอ้อย คุณสมบัติแบบไหนนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ <coughs> หญ้าก็ อ้อยที่ขยายเพิ่มเติมนะก็ แซงแหละ แซงอ้อยแล้วมั้งครับ มองไปเห็นแต่หญ้า เดี๋ยวต้องขูดเอาดินมากบอ้อย ไม่งั้นเดี๋ยวหญ้ามันจะคุม เกินไปนะครับ โอเค 0863152145 นะครับ เบอร์เดิมนี่แหละ โอเคครับ ทำงานก่อนครับ จะค่ำแล้ว ต้องรีบ